นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
Toyota GR Supra 2020 Edition ที่มากับรูปแบบวิถีใหม่ ราคาไม่เกิน 600,000 บาท Toyota GR Supra 2020 Edition รถสปอร์ตที่เหนือกว่าด้วยสมรรถนะการขับขี่ รถสปอร์ตในตำนานที่กลับมาอีกครั้ง กับเครื่องยนต์ขนาด 3.0 ลิตร 6 สูบเรียง เครื่องยนต์วางหน้า ขับเคลื่อนล้อหลัง Inline Six Cylinder Engine อันทรงพลังที่ได้รับการปรับแต่งเครื่องยนต์ใหม่ เพิ่มความเร็วและแรงเต็มพิกัด โดยมอบกำลังสูงสุด 387 แรงม้า ผนวกกับการเพิ่มค้ำโช้คและปรับช่วงล่างใหม่ เพิ่มความแข็งแรงของโครงสร้าง ลดการบิดตัวของตัวถัง ให้เสถียรภาพในการเข้าโค้งที่ดียิ่งขึ้น ส่งผลให้มีประสิทธิภาพในการควบคุมที่ดีเยี่ยม และสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือกว่า นอกจากนี้ยังให้ความสมบูรณ์แบบถึงขีดสุด กับภาพลักษณ์ดีไซน์นอกสปอร์ตเต็มขั้น โดยการตกแต่งคาลิเปอร์เบรกที่ล้อด้านหน้า โดยโลโก้ Supra และล้ออลลอยสีดำด้าน ขนาด 19 นิ้ว โฉบเฉี่ยว ปราดเปรียว โดดเด่นไม่เหมือนใคร พิเศษสุดกับสีภายนอก สีน้ำเงิน Horizon Blue ใหม่ รุ่น Special Edition กับภายในสีดำ น้ำเงิน ให้ความรู้สึกที่ตัดกันของภาพลักษณ์สไตล์สปอร์ต และวัสดุสัมผัสได้อย่างลงตัว นอกจากนี้นำเสนอ GR Service Package ให้บริการฟรี เช็คระยะมาตรฐาน ค่าแรง พร้อมเปลี่ยนรายการอะไหล่ตามที่กำหนดจำนวน 5 ครั้ง ภายในระยะเวลา 3 ปี หรือ 60,000 กิโลเมตร แล้วแต่ระยะใดถึงก่อน เมื่อเข้ารับบริการที่ศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศ รวมถึงศูนย์บริการช่วยเหลือฉุกเฉินสำหรับเจ้าของรถยนต์ Toyota GR Supra บริการ 24 ชั่วโมง พร้อมเป็นเจ้าของ Toyota GR Supra 2020 Edition ราคา 5,199,000 บาท